เอามาโชว์ผ้าปุ๋ยหมูไข่กันในก็แก สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนคะ วันนี้นะคะ แอร์ปอกับปู่นะคะ ไปหาใบตองตึงค่ะ เพราะว่าเราจะเอาใบตองตึงนะคะ ไปทำกับข้าวค่ะ จะเอาไปเป็นห่อนึ่งนะคะ นี่พวกเขาเหลใบเลท่า เลท่า เลท่า อ๋อ ลูกอูเนาะ ภาษากะเหรี่ยงแอร์ปอใบตองตึงเรียกว่าเลท่านะคะ
ท่าเล เลท่าเล
ท่าเล ท่าเล หรือมีเลท่าแบบว่าพวก
เลท่า
เลท่า
แอร์ปอกับปู่นะคะ ก็พากันมาตรงนี้เลยค่ะ นี่ปู่แอร์ปอก็ไปถึงต้นนี้เลยนะคะทุกคน ก็ทำการจับต้นไม้มานะคะ เอียนให้แบบปอสะดุ้งแบบ แอร์ปอบอกว่าปู่ระวังต้นไม้มันหักนะคะ แอร์ปอก็เด็ดใบไม้มาค่ะทุกคน เด็ดเสร็จก็ใส่ในย่ามคู่ใจเลยค่ะ
ทุกคนคะ ได้มาแล้วนะคะ
เรียบร้อยค่ะ เราก็จะไปกันต่อนะคะ นี่คือวิวบรรยากาศที่แอร์ปอมาเก็บใบตองตึงในวันนี้ค่ะทุกคน ก็เดินเข้าป่ากันนิดนึง กลับกันค่ะ
มาถึงบ้านแล้วนะคะ วันนี้ปอจะทำห่อนึ่งนะคะ ห่อนึ่งปลานะ ให้ย่านะคะ เอาเกล็ดปลาออกให้ค่ะ ดูทุกคน ปลาตัวใหญ่มาก นี่
ขูดขูดเกล็ดปลาออกนะคะ
ทุกคนคะ ปู่แอร์ปอแล่ปลานะคะ โห มีไข่ปลาอยู่ในนี้ด้วย วันนี้เราได้กินไข่ปลาด้วยนะคะ แอร์ปอนี่เป็นหนึ่งในคนที่ชอบกินไข่ปลานะ
จากนั้นก็หั่นๆ เป็นตอนๆ ค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน ก็จะเอาปลาไปล้างน้ำนะคะ ลมแรงมากเลยค่ะในวันนี้ มาดังไฟกันต่อค่ะทุกคน วันนี้แบบแสงดีมาก เรียบร้อย
ทุกคนคะ นี่คือเครื่องแกงห่อนึ่งนะคะ มีตามนี้เลย ไปทำกันค่ะ
ซอยหอมแดง ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด สุดท้ายขมิ้นค่ะ จากนั้นก็มาโขลกเครื่องแกงกันค่ะ ใส่กะปิลงไป จากนั้นมาหั่นมะเขือต่อค่ะ
มะเขือ
นำเครื่องแกงที่ตำไว้นะคะ มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ มะเขือกับปลา จากนั้นก็ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็มาทำส่วนนี้กันต่อเลย เอามาห่อนั่นเองค่ะ กับใบตองตึงนะคะ แอร์ปอก็นั่งห่อกับย่าของแอร์ปอค่ะ ช่วยกันจะได้เสร็จไวๆ บรรยากาศช่วงนี้คือดีดี ลมพัดมาอ่อนๆ ช่วยกันคนละไม้คนละมือกับย่าสองคน พอห่อออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ใส่ต่อ ใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้ว วันนี้ย่าแอร์ปอก็สวย วิวบรรยากาศก็ดีนะคะ เหมาะมากๆ เลย ห่อเรียบร้อยก็ใส่หม้อนึ่งค่ะ เอาไปนึ่งกันต่อนะคะ ไฟที่ดังไว้เนาะ พร้อมกินมากเลยตอนนี้ ขนาดยังไม่สุกนะคะเนี่ย ปิดฝารอเวลาค่ะ ระหว่างรอก็ว้ามารดน้ำดอกไม้หน่อยนะคะ ดอกไม้มันแบบเฉามากเลย เติมความชุ่มฉ่ำให้กับดอกไม้นะคะ ดอกไม้จะได้สดชื่น ห่อนึ่งของเราสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หอมน่าทานมากๆ เลยทุกคน น้องไก่ก็นอนเฝ้าตรงนี้เลย
มาค่ะทุกคน กินข้าว โอ้ ร้อน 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 ร้อน
แกะออกมาแล้วนะคะ นี่คือหน้าตาห่อนึ่งของวันนี้ ห่อนึ่งปลาค่ะ ขอจ้ำกับข้าวเหนียวร้อนๆ นะคะ แล้วก็กิน ไม่อยากจะบอกว่าอร่อยมาก ทำเองกินเองอร่อยจัง ต่อไปให้ย่าบ้างค่ะ นี่ ย่าก็บอกว่า เออ อร่อย อุ๊ยเซอ กินต่อไม่รอแล้วค่ะ วันนี้ปอจะขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้ กินห่อนึ่งร้อนๆ คือเหมาะมากๆ เลยค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย